สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่จะต้องรีบเดินทางกลับบ้านไปดูอาการของพ่อที่ป่วยหนัก แต่สุดท้ายแล้วในเวลาต่อมาเขาก็ตายอยู่ดีหญิงสาวคนนั้นจึงตั้งใจจะฝังศพพ่อตามประเพณี แต่ทว่าเธอก็ถูกแม่มาขัดเอาไว้และบอกว่าแม่ได้เตรียมพิธีกรรมคืนชีพให้กับพ่อแล้ว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสยองขวัญที่สุดในชีวิตของคนทั้งคู่ที่จะได้พบเจอสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะมีชื่อเรื่องว่า The Surrender แต่ก่อนที่จะไปรับชมสปอยผมขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานอ้วนน้อยซอยหนึ่งด้วยนะครับ เมแกนที่หนีออกมาเรียนต่อมหาลัยและดูแลตัวเองตามลำพังจนกระทั่งวันหนึ่งที่บาบาร่าแม่ของเธอได้ติดต่อกลับมาโดยบอกว่าพ่ออย่างโรเบิร์ตนั้นใกล้จะสิ้นใจแล้วซึ่งในตอนแรกเมแกนก็ดูลังเลว่าจะกลับหรือไม่กลับบ้านดีแต่พอเธอเห็นบิลค่าเทอมที่ค้างมหาลัยเธอก็จำเป็นต้องกลับเมแกนนั้นหวังเอาไว้ลึกๆว่าบาบาร่าแม่ของเธอจะเห็นใจเธอและมอบทุนการศึกษาเพื่อให้เธอได้กลับไปเรียนต่อเมื่อเมแกนกลับมาถึงบ้านเธอก็จัดการทำความสะอาดบ้านทันทีเมแกนได้ทำความสะอาดเพื่อไล่เจอเข้ากับถุงผ้าเล็กๆที่อยู่ใต้เตียงและเมื่อเธอเปิดถุงดูเธอก็ได้พบกับเศษฟันของโรเบิร์ตพ่อของเธอเมแกนที่ตกใจจึงตั้งใจจะเอาฟันของโรเบิร์ตไปทิ้งก่อนที่โรเบิร์ตจะแสดงอาการเพ้อออกมาอย่างรุนแรงจนเมแกนตกใจกลัวเมแกนจึงได้ตามตัวบาบาร่าเข้ามาดูอาการของพ่อเมื่อบาบาร่าได้เห็นเศษฟันของโรเบิร์ตในถังขยะเธอก็ต่อว่าลูกสาวเป็นการใหญ่แล้วบอกกับลูกสาวว่ามันคือเครื่องรางที่ช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายบาบาร่าได้จัดการฉีดมอร์ฟีนจนโรเบิร์ตสงบสติอารมณ์ลงได้จากนั้นนิกกี้ที่เป็นหมอก็ได้เข้ามารับช่วงดูแลต่อให้ก่อนที่นิกกี้จะกลับนิกกี้ก็ได้เตือนเมแกนว่าอย่าพยายามใช้มอร์ฟีนกับพ่อมากนักไม่งั้นเดี๋ยวจะ overdose ได้เพราะว่าตอนนี้อาการของโรเบิร์ตไม่ค่อยจะสู้ดีนักนิกกี้ยังอธิบายต่อไปอีกว่าแม่ของเธอมักจะใช้มอร์ฟีนกับพ่ออยู่เป็นประจำเพื่อยื้อชีวิตของเขาให้อยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่สำหรับตัวนิกกี้ที่เป็นหมอแล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำมากที่สุดเมแกนที่รู้สึกร้อนใจเรื่องค่าเทอมจึงเข้ามาถามกับบาบาร่าว่าพ่อเคยพูดถึงเรื่องกองทุนการศึกษาของหนูจะเป็นไปได้ไหมถ้าหนูจะขอมันเอาไปเรียนต่อมหาลัยบาบาร่าก็เลยบอกลูกสาวว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ลำพังการดูแลรักษาพ่อก็ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมากพออยู่แล้วเมแกนจึงได้เถียงแม่ว่าพ่อมีประกันสุขภาพอยู่แล้วไงไม่เห็นจำเป็นต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลอะไรนั่นเลยบาบาร่าก็เลยบอกลูกสาวว่ามันมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายมากกว่านั้นเมแกนได้สังเกตเห็นแผลที่หัวของบาบาร่าซึ่งน่าจะเกิดมาจากการดึงเส้นผมซึ่งนั่นก็ทำให้เมแกนรับรู้ความจริงว่าบาบาร่ากำลังเครียดจึงไม่อยากจะรบกวนเธอต่อจากนั้นเมแกนก็ได้เสนอให้บาบาร่าออกไปพักผ่อนหย่อนใจดูบ้าง ลองนัดเพื่อนไปทานข้าวหรือไปทำอะไรก็ได้ข้างนอก บาบาร่าที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยตอบตกลงลูกสาวไป แต่ทว่าเธอก็ไม่ได้ออกไปจริงๆ เธอแค่ขับรถออกมาจากหน้าบ้านแล้วจอดรถดับเครื่อง จากนั้นเธอก็ได้เอาเส้นผมที่เธอดึงออกมา และเอาแหวนแต่งงานร้อยเข้าไปเพื่อใช้มันเป็นเครื่องราง ทางด้านของเมแกนที่ถูกทิ้งให้อยู่ที่บ้านตามลำพังกับพ่อ ก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่กำลังตะกุยกำแพงอยู่ สักพักหนึ่งเมแกนก็ได้ยินเสียงพ่อที่ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอตกใจมากและพยายามจะโทรหาบาบาร่า แต่พอคิดไปคิดมาเมแกนตัดสินใจว่าจะไม่โทรหาเธอ แล้วฉีดมอร์ฟีนให้กับพ่อเพื่อทำให้โรเบิร์ตสงบลง สักพักหนึ่งบาบาร่าก็กลับมาเมแกนจึงเข้าไปบอกกับเธอว่า เมื่อสักครู่นี้พ่อมีอาการเพ้ออีกแล้วเธอจึงได้จัดการฉีดมอร์ฟีนให้กับพ่อ บาบาร่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากและบอกกับลูกสาวว่า ก่อนที่แม่จะออกไปแม่ก็ได้ฉีดให้พ่อไปแล้วเข็มหนึ่งเหมือนกัน เมแกนจึงได้ตัดสินใจนอนเฝ้าโรเบิร์ตเพราะว่าเกรงว่าจะเป็นอะไรไป ซึ่งเธอก็ยังคงได้ยินเสียงตะกุยที่กำแพงจึงได้ถามแม่ว่านั่นเสียงอะไร บาบาร่าจึงได้ตอบลูกสาวว่าไม่มีอะไรนั่นก็แค่เสียงหนู เช้าวันต่อมาเมแกนก็ต้องพบความจริงว่าพ่อของเธออย่างโรเบิร์ตได้เสียชีวิตไปแล้ว เธอจึงได้จัดการปลุกบาบาร่าให้ตื่นขึ้นและบอกว่าพ่อเสียแล้ว ที่น่าแปลกก็คือดูเหมือนว่าบาบาร่าจะไม่ตกใจมากกว่าที่เธอคิดเอาไว้ เมแกนได้จัดการปิดตาให้กับโรเบิร์ตและได้ยินบาบาร่าพูดคุยอยู่กับใครบางคน เกี่ยวกับพิธีกรรมแปลกๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ เมแกนจึงได้เข้าไปถามแม่ว่าพวกเราจะทำยังไงกันต่อไป บาบาร่าก็เลยบอกเมแกนไปตามตรงว่าพวกเราจะคืนชีพให้กับพ่อ ซึ่งเพื่อนของเธอได้แนะนำหมอผีที่เก่งกาจคนหนึ่งมาให้ เมแกนที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยแสดงอาการไม่พอใจและบอกกับแม่ว่า นี่มันเป็นเรื่องที่เหลวไหลที่สุดเท่าที่เธอเคยได้ยินมาเลย แต่ทว่าบาบาร่าก็ไม่เชื่อและบอกว่าเคยมีคนทำสำเร็จมาแล้ว เมแกนที่เครียดจัดจะไปนั่งสงบสติอารมณ์ก่อนที่วิญญาณของพ่อจะเข้ามาปลอบใจเธอและบอกให้เธอลองเชื่อใจแม่ดูสักครั้ง ซึ่งถ้าหากมันสำเร็จพ่อก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมา แต่หากไม่สำเร็จมันจะมีอะไรเกิดขึ้นล่ะในเมื่อพ่อก็ตายไปแล้ว แต่หากในทางกลับกันถ้าเมแกนเข้าไปขวางพิธีกรรมของแม่เอาไว้ มันจะกลายเป็นตาบาปให้เธอไปชั่วชีวิต และต่อจากนี้แม่ก็จะเอาแต่โทษเธอที่เป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อตาย เมแกนจึงได้ตัดสินใจแล้วว่าจะทำพิธีกรรมร่วมกับแม่เพื่อให้มันจบๆไป เธอได้เข้าไปช่วยเหลือแม่ในการจัดการเก็บข้าวของของโรเบิร์ตเอาไปทิ้งทั้งหมด จากนั้นพวกเธอทั้งสองคนก็ช่วยกันจัดสถานที่เพื่อรอคอยหมอผีที่กำลังจะเดินทางมาถึง ในขณะที่เมแกนกำลังใช้ผ้าคลุมกระจกเธอก็ต้องตกใจจนแทบช็อก เมื่อเธอเห็นดวงตาประหลาดหลายคู่กำลังจ้องมองเธอผ่านข้างในนั้น แต่พอเมแกนเปิดไฟให้ดูชัดๆเธอก็ไม่พบอะไรแล้ว จากนั้นเมแกนก็ได้ไปนั่งดูแม่ที่เอาข้าวของทุกอย่างของพ่อเผาไฟ พลางคิดคนเดียวในใจว่าแม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นเชียวหรอ จะไม่มีข้าวของสักชิ้นเอาไว้ดูต่างหน้าพ่อเลยใช่ไหม บาบาร่าที่ได้ยินก็เลยบอกว่าใช่มันจำเป็น จากนั้นเธอก็ขอยึดโทรศัพท์มือถือของเมแกน เพื่อไม่ให้เสียงโทรศัพท์เข้ามาขัดขวางตอนทำพิธีกรรมได้ ตกเย็นวันนั้นเมแกนพยายามจะถามแม่ว่าแม่ตั้งใจจะทำแบบนี้จริงๆใช่ไหม ซึ่งแม่ก็ตอบว่าใช่เพราะว่าตอนนี้เธอไม่เหลือใครอีกแล้ว บาบาร่าได้โทษลูกสาวว่าถ้าหากวันนั้นเมแกนไม่หนีออกไปจากบ้าน และช่วยกันดูแลโรเบิร์ตพ่อก็คงไม่ต้องมาตายแบบนี้ เมแกนก็เลยบอกแม่ไปว่าที่เธอหนีออกไปก็เพื่อไปเรียนต่อมหาลัยเพื่ออนาคตของตัวเอง และอีกอย่างหนึ่งใครจะไปอยู่ได้กับคนที่เอาแต่ใจอย่างแม่ ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังทะเลาะกันหมอผีก็เดินทางมาถึงที่บ้านพอดี ซึ่งเขาเคร่งขรึมและดูน่ากลัว จนทำให้เมแกนถึงกับขนลุกและรู้สึกไม่ค่อยไว้วางใจเขาเท่าไหร่นัก หมอผีที่เดินเข้ามาดมกลิ่นของเมแกนและบาบาร่า จากนั้นก็เดินดูบ้านว่าสองแม่ลูกที่ทำตามที่เขาสั่งเอาไว้หรือเปล่า หมอผีที่จัดการดึงฟันของโรเบิร์ตออกมาจากใต้เตียง จากนั้นเขาก็สั่งให้สองแม่ลูกใช้ผ้าชุบน้ำเอาไปเช็ดตามร่างกายของโรเบิร์ตให้สะอาด บาบาร่าได้เอาสร้อยคอที่ทำจากเส้นผมของเธอออกมา ก่อนที่เธอจะคล้องมันให้กับศพสามี แล้วบอกกับโรเบิร์ตว่าสิ่งนี้จะช่วยปกป้องคุณจากพวกภูตผีปีศาจทำให้เมแกนแอบตกใจเล็กๆว่านี่เป็นความพยายามของแม่จริงๆใช่ไหม แม่มีความตั้งใจจะคืนชีพให้กับพ่อขนาดนั้นเชียวหรอ ทั้งสองคนได้นำขี้เถ้าที่เกิดมาจากการเผาข้าวของทุกอย่างของโรเบิร์ตมาให้กับหมอผี หมอผีจึงได้ใช้ขี้เถ้าอันนั้นทำวงกลมเวทมนต์แล้วเอาศพเข้าไปวาง เมแกนที่เหลือบตาไปเห็นเงินจำนวนมากที่ถูกใส่เอาไว้ในกระเป๋าใบใหญ่ ที่บาบาร่าเตรียมไว้เพื่อจ่ายค่าจ้างให้กับหมอผี เมแกนที่เห็นแบบนั้นก็โกรธจัดจนควันออกหู เธอต่อว่าแม่ว่าแม่ใช้เงินทั้งหมดของครอบครัวเพื่อเรื่องบ้าๆแบบนี้เนี่ยนะ การที่เธอจะได้เงินจำนวนนี้เอาไปเรียนต่อมหาลัยเพื่อมีอนาคตที่ดีขึ้น เมแกนจะได้แกล้งพูดใส่แม่ว่าแม่เอาเงินทั้งหมดไปให้กับหมอผี แล้วถ้าพ่อตื่นขึ้นมาพวกเราจะใช้ชีวิตกันต่อยังไงโดยที่ไม่มีเงิน บาบาร่าก็เลยบอกว่าเธอไม่สนใจเรื่องนั้นเธอขอแค่โรเบิร์ตฟื้นขึ้นมาก็พอ ถ้าหากเมแกนไม่เชื่อเธอก็กลับไปซะไม่ต้องอยู่ทำพิธีกรรมด้วยก็ได้ เมแกนที่ได้ยินแบบนั้นก็เสียใจมากและตั้งใจจะกลับนิวยอร์ก แต่โรเบิร์ตวิญญาณพ่อของเธอก็เข้ามาขวางเอาไว้แล้วบอกว่า เมแกนนั้นรู้ดีอยู่แก่ใจแล้วว่าตอนนี้เธอเหลือแม่แค่คนเดียว และเธอไม่มีทางทิ้งแม่อยู่ตามลำพังได้ ซึ่งนั่นก็คือความจริงเมแกนจึงได้ตัดสินใจอยู่ทำพิธีกรรมต่อ เมแกนได้กลับมาร่วมพิธีกรรมอีกครั้งหนึ่งและเดินเข้าไปอยู่ในวงกลม ซึ่งบาบาร่าก็อธิบายว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามห้ามออกจากวงกลมโดยเด็ดขาด ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ววิญญาณตัวอื่นก็จะเข้ามาแทรกแซงพิธีกรรม และคนที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาก็อาจจะไม่ใช่โรเบิร์ต หมอผีได้อธิบายว่าหลังจากนี้พวกเธอทั้งคู่จะต้องสูญเสียของรัก3อย่าง เพื่อเรียกดวงวิญญาณของโรเบิร์ตให้กลับเข้ามาในร่างของเขา โดยที่อย่างแรกก็คือน้ำตาของคนที่รัก แน่นอนว่าบาบาร่าสามารถร้องไห้ออกมาได้อย่างง่ายดายเพราะว่าเธอสูญเสียสามีอันเป็นที่รักไป แต่กับเมแกนที่ไม่ค่อยอินเธอจึงไม่มีน้ำตาออกมา หมอผีจึงได้ร่ายเวทมนต์ทำให้เธอนึกถึงอดีตที่เจ็บปวดของเธอ จนทำให้เมแกนมีน้ำตาออกมาจนได้ แต่ทว่าเธอก็ได้รับรู้ความจริงว่า จริง ๆ แล้วคนที่กดขี่ข่มเหงเธอมาโดยตลอดก็คือพ่อ ซึ่งแม่เองก็เป็นแค่กระบอกเสียงที่ถ่ายทอดความรู้สึกของพ่อมาถึงตัวเธอเท่านั้น พ่อนั้นกดดันเธอและไม่ต้องการจะให้เธอย้ายหนีไปจากบ้านนอกแห่งนี้ แต่เธอไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย แถมยังมองว่าบาบาร่าเป็นคนที่ควบคุมชีวิตของเธอมาโดยตลอด จากนั้นหมอผีก็เริ่มเข้าสู่ขั้นตอนที่2ซึ่งนั่นก็คือการสูญเสียการสัมผัส หมอผีได้จัดการตัดนิ้วนางของบาบาร่าและเมแกนออก ซึ่งเมแกนก็พยายามจะขัดขืนสุดชีวิต แต่ทว่าเธอก็ถูกมนต์สะกดเอาไว้ หมอผีได้ใช้เลือดของพวกเขาลงอักขระบนตัวของโรเบิร์ต จากนั้นก็ให้ทั้งคู่จับมือกันและสวดคาถาตามเขาเพื่อเข้าสู่โลกของวิญญาณ เพียงแค่ครู่เดียวทั้งสองแม่ลูกก็ถูกส่งตัวเข้าไปอยู่ในโลกของวิญญาณ แต่แล้วพวกเธอก็ต้องกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียงเมื่อพบว่าหมอผีได้ถูกวิญญาณทำร้ายอย่างโหดเหี้ยม ก่อนที่วิญญาณดวงนั้นจะลากตัวหมอผีหายไป บาบาร่าที่เห็นภาพนั้นกับตาตัวเองจึงได้รู้ความจริงว่าพิธีกรรมล้มเหลวแล้ว ซึ่งเธอก็รู้สึกแปลกใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงในเมื่อเธอก็ทำทุกอย่างถูกต้องทั้งหมด เมแกนจึงได้ยอมสารภาพออกมาว่าเธอพกรูปของพ่อติดตัวเอาไว้ ซึ่งมันเป็นรูปใบสุดท้ายของพ่อเธอจึงไม่กล้าเผาไฟทิ้ง บาบาร่าได้บอกให้เมแกนจัดการเผารูปของพ่อทิ้งและออกมาจากวงกลม ก่อนที่เธอจะได้เห็นโรเบิร์ตที่กลายเป็นปีศาจไปแล้วกำลังกัดกินหมอผีอย่างอร็ดอร่อย บาบาร่าที่เห็นแบบนั้นจึงไม่ยอมลดละความพยายามของเธอ เธอกลับเข้ามาในวงกลมและพยายามตะโกนเรียกสามีของเธอ แต่ก็ดูเหมือนว่าโรเบิร์ตจะสนใจการกินหมอผีมากกว่า บาบาร่าจึงได้จัดการกรีดแขนของตัวเองเพื่อล่อให้โรเบิร์ตเข้ามาในวงกลม แต่จนแล้วจนรอดโรเบิร์ตก็ไม่ยอมเข้ามาในวงกลมสักที บาบาร่าที่เห็นแบบนั้นจึงได้พยายามจะเอื้อมมือไปคว้าตัวของเขาเอาไว้ แต่กลับกลายเป็นเธอที่ถูกโรเบิร์ตคว้าตัวได้และถูกกระชากออกไปจากวงกลมทำให้บาบาร่านั้นถูกโรเบิร์ตกัดกินจนตายไปด้วยอีกคน เมแกนที่รู้สึกเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นและรู้สึกผิดอย่างบอกไม่ถูก เธอจึงทิ้งตัวลงนอนร้องไห้อย่างสิ้นหวัง สักพักหนึ่งก็มีวิญญาณกลุ่มหนึ่งผ่านเธอไป เธอจึงได้พยายามถามทางออกกับพวกเขา แต่ก็ไม่ได้การตอบรับกลับมาแถมยังมีวิญญาณดวงหนึ่งแสยะยิ้มให้กับเธออีกด้วย แต่นั่นก็ทำให้เมแกนนึกถึงคำพูดของหมอผีขึ้นมาได้ว่า เธอกับแม่จะต้องบูชายัญด้วยของรัก3อย่าง ซึ่งอย่างแรกก็คือน้ำตาอย่างที่2ก็คือนิ้วมือ แต่อย่างที่3หมอผีก็ดันมาตายก่อนโดยที่ยังไม่ได้บอกเธอ เมแกนจึงได้จัดการตัดนิ้วของเธอเพิ่มอีก1นิ้ว แต่ปรากฏว่ามันก็ยังไม่ได้ผล เธอจึงได้จัดการตัดนิ้วเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมแกนได้ตัดนิ้วของตัวเองออกจนเกือบจะหมดมือแต่ทว่ามันก็ไม่สำเร็จ เมแกนจึงได้ลองดึงพื้นไม้และพบว่าอีกด้านหนึ่งเป็นห้องนอนของเธอ เธอจึงได้รีบมุดลอดไปที่ห้องของเธอและรีบโทรขอความช่วยเหลือ สักพักหนึ่งเธอก็ได้เห็นโรเบิร์ตตอนสมัยหนุ่มๆเดินอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้าน จากนั้นเธอก็ได้เห็นตัวเองตอนเด็กที่เข้ามาหยอกล้อกับพ่อทำให้เมแกนรู้สึกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากที่ทุกอย่างได้มาจากเธอไปหมดแล้ว สักพักหนึ่งเมแกนก็ต้องสะดุ้งตัวตื่นขึ้นและพบว่าตัวเองยังคงอยู่ในโลกของวิญญาณ ในตอนนี้บาบาร่าได้กลายเป็นผีที่น่ากลัวได้ปรากฏตัวออกมา เมแกนจึงได้ขอโทษแม่และระบายเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เธอเห็นแก่ตัวและหนีเอาตัวรอดไปเพียงลำพัง โดยทิ้งให้พ่อกับแม่ดูแลกันและกันเอง เธอขอโทษแม่เพราะว่าตัวเองเข้าใจผิดแม่มาโดยตลอด จากนั้นเมแกนก็ได้ตัดสินใจเป่าขี้เถ้าจากวงกลมออก ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ในฉากสุดท้ายของเรื่องที่เมแกนเป่าขี้เถ้าของวงกลมออก ทุกคนก็อาจจะสับสนว่าจริงๆแล้วเมแกนยังคงติดอยู่ในโลกวิญญาณ หรือสามารถเอาชีวิตรอดกลับมาที่โลกมนุษย์ได้สำเร็จ ซึ่งจากที่ผมดูมาแล้ว ผมจึงคิดว่าเมแกนน่าจะตายมากกว่าครับ ไม่น่าจะได้กลับมาพอยกตัวอย่างตอนที่บาบาร่ายื่นมือออกไปจากวงกลมตอนนั้น เธอก็ถูกปีศาจที่เข้าสิงร่างของโรเบิร์ตกระชากตัวไปกิน ซึ่งในกรณีนี้ก็คงไม่แตกต่างกันครับ เมแกนที่จัดการทำลายวงกลมก็ทำให้พวกปีศาจสามารถเข้ามาถึงตัวเธอได้ และเธอเองก็น่าจะยอมตายเพราะว่าความรู้สึกผิดภายในจิตใจ ต้องเรียกได้ว่าเป็นการตายยกครอบครัวแบบที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นจริง ๆ ครับ บาบาร่านั้นไม่ควรจะคืนชีพให้กับโรเบิร์ตตั้งแต่แรก ส่วนโรเบิร์ตก็ไม่ควรจะบีบบังคับลูกสาวจนมากเกินไปจนทำให้เธอหนีออกไปจากบ้าน และเมแกนเองก็ไม่ควรจะเข้าใจแม่ผิดจนเกินไป ทั้งๆที่ไม่เคยสอบถามเธอเลยว่านั่นใช่ความคิดของแม่หรือเปล่า สิ่งเดียวที่พวกเขาทั้งสามคนควรจะทำก็คือการปล่อยวางครับ บาบาร่าควรปล่อยวางเรื่องการตายของโรเบิร์ตว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติ โรเบิร์ตก็ควรปล่อยวางเรื่องลูกสาวเพราะว่านั่นคืออนาคตของเธอเอง ส่วนเมแกนเองก็ควรจะปล่อยวางเรื่องแม่ทั้งที่มันผ่านมานานหลายปีแล้ว จัดได้ว่าเป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่ได้ทั้งความน่ากลัวและข้อคิดไปด้วยในตัวครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง The Surrender ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ